ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวเหรียญ10 บาทนะครับคือวันนี้มีโอกาส ดีนะครับช่วงเช้านะครับเลยนำเหรียญ10 บาทของปีพ.ศ. 2549 นะครับนำมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับครับนี่ครับ เหรียญของปีพ.ศ. 2549 นี่ ที่ผมดูนะครับก็คือมันมีในลักษณะของแบบ การขึ้นรูปนะครับก็คือมันมีร่องรอยที่มันเหมือนกับขึ้นรูปปั๊มแล้วแบบซ้ำนะครับ พี่ๆน้องๆลองชมดูนะครับเนี่ย มันเกิดรอยอยู่นะก่อนจะไป ดูอย่างอื่นนะครับเดี๋ยวผมให้ดูในเรื่องของเป็นรอยก่อนนะครับ เนี่ยฮะ จะเกิดรอย ปั๊มเป็นคลื่นนะครับ เนี่ยครับ ตรงบริเวณเนี่ยฮะมันจะเป็นซ้อนนะครับ เนี่ยครับเป็นร่องรอยอยู่นะฮะ ลองดูดีๆนะครับ นะครับของปีพ.ศ. 2549 นะครับ ครับเป็นด้านหน้านะครับก็เป็นของร9ของเรานะครับ เนี่ยด้านหน้านะครับก็เป็นร9ของ เหรียญ ของ ภูมิพลนะครับอดุลยเดชปิณภักดิ์ทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชนะครับภูติตาภรณ์สรองพระองค์ขลุ่ยนะครับ ด้านหน้า แล้วก็ด้านขอบด้านข้างนะครับก็จะเป็น ทางด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นในเรื่องของ ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ทางด้านขวานี่ก็จะเป็นรัชกาลที่9นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูขอบด้านข้างกันนะครับก็ขอบด้านข้างก็จะเป็นเฟืองหยาบนะครับเป็นเฟืองหยาบสลับเรียบนะครับครับมาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังนี่ เป็น ในเรื่องของวัด พระศรีศาสดารามนะครับ ครับแล้วก็ ใน ด้านขวามือนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ไปด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นของประเทศไทยนะครับแล้วก็ ขวามือนะครับปีพ.ศ. 2500 นะครับ49นะครับ แล้ว ด้านล่างนะครับซ้ายมือนะครับเป็น10 บาท ไทยนะครับ และตรงกลางขั้นคำว่าบาทนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น10 บาทอาราบิกนะครับ ครับที่นำมารีวิวรอบนี้ก็คือมันเป็นการปั๊มแล้ว ปั๊มขึ้นรูปแล้วเบิ้ลนะครับถ้าเป็นภาษาในเชิงของ ช่างขึ้นไอ้ช่างปั๊มนะครับปั๊มขึ้นรูปนะครับเกิดการเบิ้ลนะครับ พอเกิดการเบิ้ลมันก็เป็นเหรียญนะครับ1 ล้านเหรียญก็จะมีอยู่สักเหรียญหนึ่งนี้นะครับมันเป็นคลื่นนะครับ ปั๊มเป็นคลื่นแล้วก็เบิ้ลขึ้นมานะครับอันนี้ก็เลยนำมารีวิวให้พี่น้องๆได้ชมกันนะครับ ครับก็คือพูดง่ายๆว่า ล้านหนึ่งก็จะมีสัก1เหรียญอะไรเงี้ยตามปกติก็เป็นเหรียญผิดปกตินะครับถ้าเป็นชิ้นงานก็เป็นชิ้นงานที่ใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นในระดับของเหรียญพวกนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญแบบ เรา มันเป็นเหรียญ10 บาทที่สามารถนำมาใช้งานได้ด้วย แล้วก็เป็นสิ่งที่มันแปลกนะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่มันมหัศจรรย์นะครับนานๆทีมีครั้งหนึ่งนะครับ ตามปกติมันเป็น เหรียญผิดปกติ หรือว่าเป็นถ้าเป็นคนก็เหมือนกับคนพิการนะครับ ใน100ล้านเหรียญก็จะมีสักเหรียญนะครับ ที่โผล่ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ได้นำมารีวิวให้พี่น้องๆได้ชมกันนะครับ ครับลอง ดูนะครับ แต่ในราคานะครับ ในราคาก็คง ต้องดูกับ ทาง ท่านผู้ชมนะครับ หรือว่าพี่ๆน้องๆที่ติดตามชมอยู่ สามารถเสนอราคามาได้นะครับ ว่ามันจะมีราคาประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าผมก็ถ้าเรื่อง เหรียญที่ผิดปกติแล้วปั๊มเบิ้ลขึ้นมาเนี่ยผมก็ไม่สามารถที่จะประเมินราคาได้เพราะว่าผมไม่ได้ เซียนด้านนี้นะครับ แต่เราก็เป็นมือใหม่แต่ก็พอมีข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่ นำมา รีวิวนะครับ หรือว่าข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่นำมา ให้ความกระจ่างกับพี่ๆน้องๆได้นะครับ ถ้า ในเรื่องของข้อมูลนะครับ ในเรื่องของไอ้ประวัติของเหรียญพวกนี้นะครับ ครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้หนุน Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หาเหรียญมารีวิว นะครับ ให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ